สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะอยู่สวนหลังเฮือนคือเก่าจ้ะ อากาศดีดีเด้อจ้ะเด้อมา นั่งแฮงนำเอ้ย Tutaphafan จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟไปนำค่ะ กาแฟบ้านนี้ค่ะทางยุโรปเด้อจ้ะเด้อ บรรยากาศอากาศทางยุโรปค่ะ เพื่อนๆก็สบายดีกันทุกคนแม่นบ่คะ มื้อใหม่วันใหม่โชคดีกันทุกบ้านเลยจ้ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอันดับหนึ่งค่ะ ผู้เหลือเป็นไข้ก็เซาไวๆเนาะค่ะเนาะ ไปไกลๆบ่เฮอมาไกลว่างั้นเด้อไปสิ่งบ่ดีก็ได้มาคันผู้เหลือมีเวลาก็ มากินกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan ค่ะ เบิ่งอากาศดีอัน เครื่องบินพันนั้น ซ้อมบินเนาะค่ะเนาะเฮลิคอปเตอร์ โอ้ยเต็มเลยค่ะนี่ เป็นแถวเลย อ่ะ กาแฟดำหอมๆจ้า ท้องฟ้าก็เป็นสีครามค่ะ ก็บ่ติหรอกค่ะไปจากเฮือนเอ้ยไปนี่มันก็ สนามบินดีเฮกก็บ่ได้ไกลไปเลยเด้อค่ะ อันมา หาเรื่องมาเม้าท์มอยกันก่อนแม่ค่ะยังคิดบ่ออกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เอ้ยอยู่เฮือนค่ะมื้อนี้อยู่แฟนเอ้ยก็ไปอั่น หาหมู่ ไปหาหมู่อยู่ท่าเรือเก่าของที่เรือพี่นาดีนะคะ ไปเอาอันแกลลอนนั้น ที่น่ะเสิร์น้ำมันค่ะพันเลยบ่ฮื้อเอ้ยไปนำพันบอกว่าโตอัน เฮ็ดธุระตัวซะว่าหั่นเพราะว่ามันงานบ้านก็เยอะเนาะค่ะเนาะเพราะเราไปคุมื้อว่างั้นเถอะปะ เราออกบ้านคุมื้อแล้วก็กลับมาก็ ทุ่มเนาะค่ะเนาะเพียน่ะฮอดเรือนก็หกโมงครึ่งทุ่มทุ่มนี่เป็นประจำอยู่แล้วล่ะค่ะ กลับมาก็มันก็บ่ได้เฮ็ดแต่ละเยอะเพราะมันเป็นตอนแลงก็มาทำกับข้าวแล้วก็ นั่งแฮงคุยกันแล้วก็ ก็บ่ได้ทำแต่เลยเยอะเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เอ้ยก็เลยอยู่ก็ได้งานเยอะเด้อค่ะอันอัดคลิปกินกาแฟไปนำเนาะค่ะเนาะต่างได้มีเวลาคุยกันนำค่ะ ก็ซักผ้าสองรอบแล้วค่ะเอ้ยตุ๊กตาก็นะ ซักผ้าแล้วก็ อบผ้ากำลังปั่นอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ หลังจากนั้นเอ้ยก็น่ะเอ๊ะเตอเอ้ยก็น่ะไปอัน ทำความสะอาดเรือนเอ้ยค่ะไปเช็ดฝุ่นไปดูดฝุ่นเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี้ต้มกาแฟ สุกก็เลยอันเก็บถ้วยเก็บจานเข้าเสื้อเครื่องล้างจานค่ะ แต่ว่ายังบ่ได้กดพันล้าง เพราะว่า คิดว่าหลังกินข้าวเที่ยงเราจะน่ะล้าง ว่าเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ ก็น่ะกินนั่งอันคุยกันจักหน่อยกับกับเพื่อนๆอันจิบกาแฟกันแล้วก็จะนั่งไปเอ็ดหั้นเอ็ดนี้ค่ะ ก็ เป็นงานว่างั้นเถอะปะ เอาน้ำเฮอดอกไม้ค่ะเอ้ยก็ได้พึ่งแล้วคือกัน แต่บ่ได้เอาเฮอถังใส่ยางเพราะว่ามัน มันยังเป็นต้นอัน กลางเว็นอยู่เนาะค่ะเนาะต้องแลงๆมันคือพันแห้งๆพันอีโตนดอกไม้เด้อค่ะเอ้ยก็ได้ทั้งสวนหน้าสวนหลังก็ ดอกไม้ดอกฮอร์เทนเซียก็กำลังบานอันออกจีน่ะค่ะพันก็ดื่มน้ำเยอะว่างั้นเถอะปะ ก็เลยเอาใส่อัน กะคุ กะคุบ่ค่ะมันเป็นบัวเนาะค่ะเนาะเออบัวบ้านเฮาเนาะค่ะบัวที่มันมีอันนั้นที่รถมันเป็นบัวก็เลยเอาไปเสิร์ฟ อันละสองอัน สองอันสองถัง แล้วก็ดอกมันก็มีดอกไม้หลายอยู่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าไปเอ้ยก็ว่ามื้อแลงเอ้ยก็น่ะเฮออัน รดน้ำเพิ่นอีกเที่ยก็เลยบ่ได้เฮอเยอะ แต่ว่าดอกไม้ต้นไม้ใหญ่ๆที่เพิ่นต้องกินน้ำเยอะเอ้ยนี่ก็ไปเฮอค่ะทางหน้าก็ดอกกุหลาบสีแดงบานแจ๋เลย ก็เลยไปเฮออัน น้ำเพิ่น เมื่อวานนี้ก็ขยันอยู่เด้อค่ะกลับมาแต่อันเรือแล้ว ก็มาตัดต้นมะกอกน้อยเด้อค่ะเอ้ยกันนะตัดต้นมะกอกน้อย สามต้นอยู่หน้าเรือนเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายังบ่ได้เอาความสูงเพิ่นลงเพราะว่ากำลังเป็นดอกแต่ว่าการที่มันลง ติดดินเสียค่ะเอ้ยเลยมาตัดออกเพราะว่ามันไปอันคุมดอกไม้อย่างอื่นแล้วมันมันบ่ขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพราะสวนเรามันน้อยก็เลย ตัดออกได้เต็มอัน เต็มถังอันขยะ สีเขียวน่ะค่ะ คันน่ะตัดอีกก็บ่ได้ดอกค่ะเพราะว่ามันเต็มมันต้องให้มันยุบก่อนซะก่อน เมื่อวานนี้ได้ไปอัน เอาไม้อันเฮิมดันลงเนาะค่ะเนาะเฮอพันลงมันก็ลงน้อยนึงแต่ว่ามันยังใหม่อยู่ เต็มถังนึงค่ะแฟนเอ้ยว่าตัวเอ๊ะเตอว่าตัดต้นมะกอกออกเพราะว่ามันขี้ตูนดอกไม้ว่ะก็ตัดแค่กิ่งที่มันไปคุมกันจ้ะค่ะก็นึกว่ามันน่ะบ่เยอะค่ะเต็มถังนึงค่ะขนาดต้นมะกอกบ่แม่นต้นมะกอกใหญ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอ้ยบ่ได้ตัดหมดเอ้ยเลยเออเอาไว้เอาไว้พันอันนั้นพอดีพันออกดอกเต็มแล้วค่ะ ตัดออกแล้วก็ดูต้นไม้อยู่ข้างล่างก็ดูมีความสุขเด้อค่ะสำหรับเอ้ยตุ๊กตา รู้สึกว่าพันว่าโอ้ค่อยสบายใจหน่อยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าลางเทื่อต้นไม้มันคุมแล้วมันก็บ่ เพิ่นออกดอกออกเตอเฮาก็บ่เห็นเสียเห็นก็เป็นพุดๆโผล่ๆเนาะ วันนี้ไปเหลียวเบิ่งก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ทำ <laughs> มีหมดอะค่ะเอ้ยก็ได้ แฟนว่าโตบ่เมื่อยอะเฮ้ยบ่ว่ะ <laughs> บ่มีเมื่อยว่ะ แต่เวลานั่งเราก็ แบะไปเลยเด้อค่ะถ้าเวลานั่งเราก็ บ่อยากฮอดลุก ก็แสดงว่าเมื่อยเนาะค่ะเนาะแต่ว่าใจสู้ขนาดค่ะใจว่าไม่บ่บ่บ่เหนื่อยทำความคิดนี่โอ้ยนำหัวสมองนี่อยากทำนั่นทำนี้ค่ะแต่ว่าบางทีมันก็ทำบ่ได้ดังใจที่เราคิดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามัน กำลังอันเฮามันบ่ฮอดว่างั้นเถอะปะ บางทียันคิดอยากทำโน้นทำนี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าว่ามันตัดก็ตัดเลยเด้อค่ะเด้อคลิปเอ้ยนี่เพราะว่าเอ้ยก็ลบคลิปไปแต่ว่าบางทีมันก็อันนี้มันอยากเป็นคลิปยาวเด้อค่ะตัดก็ บ่ได้สวัสดีก็เอ้ยตุ๊กตาก็ว่าขอบคุณหลายๆทุกบ้านทุกคนที่มาอัน กินกาแฟอยู่นำเอ้ยอยู่นำสวนหลังเฮือนถ้าคลิปตัดไปแล้วก็บ่ว่ากันถ้าบ่ตัดไปก็ได้สวัสดีกันเนาะค่ะเนาะ แฮ่งบอกไว้ค่ะจนนั้นเพราะว่าเอ้าเจ้าคือบ่สวัสดีบ่ว่า มันก็บ่แปลกดอกค่ะเพราะว่าเราก็สวัสดีกันตอนอันขึ้นคลิปแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพื่อมารยาทแม่นบ่คะ สะออนมักเดืออันข้างสวนข้างบ้านอัน เพื่อนเอ้ยตุ๊กตาเนี่ยค่ะ ว้ายหน่วยซ้ำเอ้ยว่าซ้ำกำปั้นนะค่ะเนอะ หน่วยแต่พันใหญ่ปานเอาไข่ไข่ลูกใหญ่ๆนะคะ เขียวออกสุกแล้วค่ะอันบางลูกก็แดงละ บ่เพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็ไปยืนอยู่หลายเที่ยเลยนะคะไปเบิ่ง <laughs> แต่ว่าเอ้ยก็บ่ไปปิดดอกค่ะเพราะว่ามัน มันบ่แม่นของเฮาเนาะค่ะเนาะแค่ได้ได้ได้ชื่นชม เพิ่นบ่กินน่ะค่ะเพิ่นน่ะกินมันก็ไปซื้อตลาดเอา สงสัยมันปลูกไว้เพื่อความสวยงามเนาะค่ะเนาะมันก็ตามความชอบ แต่ว่ากิ่งก้านมันออกแล้วหมากมันเลิศ มันสมบูรณ์นั่นน่ะค่ะก็สะออนเพิ่น หมากเดื่อเนาะค่ะเนาะหมากเดื่อมันเป็นต้นไม้ที่ต้นต้นใหญ่แม่นบ่คะ ถ้าหมากเดื่อแถวบ้านนอกเขาอัน ที่เอ้ยตุ๊กตาเคยเห็นหมากเดื่อสมัยอันอยู่นำท้องไร่ท้องนาเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเวลาเป็นหมากแล้วนกก็มากินว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าข้างในมันสิส่วนมากมันมีมีมดมีหนอนมีตัวซี้ค่ะ แต่ว่าบางต้นก็หวานนะคะสุกแล้วก็เป็นสีช้ำๆดำๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าไปเก็บบางลูกกินก็ บ่อันมันบริสุทธิ์เนาะค่ะเนาะมันบ่มีแต่ข้างในก็กินได้สบายเนาะค่ะเนาะไทบ้านเอ้ยเพิ่นก็เอามากินส้มนะคะมักเดื่อมาตำใส่ตะไคร้เนาะค่ะเนาะหรือว่าตำตะไคร้ใส่ปลาด้งปลาแดกอันแล้วก็ใส่ข่าใส่เตอแล้วก็ผ่ามักเดื่อไปล้างน้ำเนาะค่ะเนาะแช่น้ำเกลือหน่อยหนึ่งบ่ให้มันดำแล้วก็มากินอันกินเมี่ยงเนี่ยค่ะแบบไทบ้านนอกเราเนี่ยค่ะก็หาผักหาอันบางคนมันก็เอาปลาแห้งเนาะค่ะเนาะปลาปลาซิวแห้งเนาะค่ะเนาะสมัยอันย้อนยุคก็ปลาซิวแห้งที่เพิ่นตากนะคะแม่เอ๋ยเพิ่นสิตากไว้ดีอยู่ปลาซิวมันเยอะมันลงโต่งลงไร่ลงนาอันที่ว่ามันน้ำคอนน้ำแต่เสียค่ะมันไหลเนาะค่ะเนาะสมัยก่อนแล้วเมื่อไร่เฮือนาเพิ่นก็เอามาตากแล้วค่ะแล้วก็ไปคั่วแล้วก็มากินเมี่ยงอันคือเอ้ยเว้าเนี่ยค่ะเมี่ยงมักเดื่อแซ่บเด้อค่ะห่อใบเด้อค่ะอันใบมันสับปะหลังแถวแถวที่ไทเอ้ยตุ๊กตามันที่แม่เพิ่นพากินใบมันสับปะหลังอ่อนเนี่ยค่ะกินได้กินดิบเด้อค่ะแล้วก็ใบอันใบมักท่มเนาะค่ะเนาะมักท่มทั้งหมากอ่อนๆหมากอ่อนหมากแก่โอ๊ยกินนี่แซ่บขนาดเลยค่ะข่าตะไคร้หอมๆซะเนาะค่ะเนาะธรรมชาติอันท้องไร่ท้องนามีความสุขไปอีกแบบถ้านึกฮอดแล้วนึกถึงอันจุดนี้แล้วก็คิดฮอดผู้เฒ่าเด้อค่ะเอ้ยก็ได้แต่เดี๋ยวนี้มันก็มันเป็นคนละยุคเนาะค่ะเนาะมักด้งมักเดื่อก็ไปเก็บทุกที่บ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าเข้าไปนำสวนอันนำที่ดินเพิ่นก็คนเดี๋ยวนี้เพิ่นก็มาทำอะไรเพิ่นว่าแม่นบ่สมัยก่อนเพราะนำท้องไร่ท้องนาคนนี่ไปเก็บได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วค่ะแถวบ้านเอ้ยตุ๊กตานี่ก็บ่มีแล้วค่ะถ้าน่ะไปเก็บต้องได้เอิ้นใส่เจ้าของเพิ่นสมัยก่อนมันคนเพิ่นบ่ได้อยู่ไร่อยู่นาเนาะค่ะเนาะอันฮอดหน้านาจั่งลงไปทำแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนเพิ่นกลับตาลปัตรไปอยู่ท้องไร่ท้องนากันหมดปีซื่อๆค่ะไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดเตออยู่ซื่อค่ะอืมกาแฟก็หมดทั่วอ้ายอันคลิปก็ยังบ่หมดเนาะค่ะแสดงว่าลบลบอันคลิปสั้นลบเตอออกก็ได้การอยู่เนาะค่ะเนาะอันมันก็แม่นความเอ้ยตุ๊กตาเว้าเด้อค่ะสมัยก่อนคนเฮ็ดนาแล้วก็ขึ้นบ้านเนาะค่ะเนาะหน้านาก็ลงนาแม่นบ่ค่ะเฮ็ดนาไปทำนาเธอเอ้ยมานั่งนึกแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่เป็นเดี๋ยวนี้อันคนอยู่นาค่ะเพราะว่ามันมีรถมีไฟเนาะค่ะเนาะบ่มีไฟก็ใช้โซลาร์เซลล์แม่นบ่ค่ะทุกอย่างมันมันเจริญเลยว่ามันเลิศการเจริญอันความเจริญไปฮอดว่างั้นน่ะไปอันโทรศัพท์ก็ใช้ได้เนาะค่ะอยู่นำไร่นำนาชาร์จแบตไปแล้วก็มีเน็ตเนาะค่ะเนาะมี Wi-Fi ก็ยินได้แม่นบ่ค่ะมันเลยสะดวกเอ้ยว่าคนก็ไปอยู่ก็บ่แออัดที่มาสังเกตแถวบ้านเอ้ยตุ๊กตาคนไปอยู่นาหลายเด้อค่ะอยู่ไร่อยู่นาปลูกผลมอกละไม้เนาะค่ะเนาะทำสวนแล้วมันสบายใจมันบ่แออัดนะคะอันนี้ก็ดีคือกันค่ะมันก็เป็นคนละยุคเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบางคนมันก็ยังอยู่นำบ้านนำบ้านมันก็ต้องมีคนอยู่อยู่เยอะอยู่แล้วนะคะเนาะเพราะมันเป็นชุมชนแม่นบ่คะ แต่ว่าอยู่เดี๋ยวนี้มันอยู่ก็เลยมันสบายหมดค่ะมีรถมีน้ำมันหรือว่ารถชาร์จแบตเต็มก็ ขี่ไปได้ทุกที่เนาะค่ะเนาะที่ที่เราต้องการว่างั้นเถอะปะ ก็มีแต่ดูแลขับรถขับเรือเออปลอดภัยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็อ่ะเอ้ยน่ะเสาเด้อค่ะเว้าไปเว้ามาลามไปเต็กค่ะเอ้ยก็ได้มันอากาศดีเอ้ยก็ได้ไปเฮ็ดงานเอ้ยต่อค่ะเอาไว้อันพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะเราจังมานั่งอัน ถ้าอากาศดีบ่ร้อนเกินก็น่ะมานั่งแฮงอยู่นำสวนค่ะนำกัน มันจังม่วนๆว่างั้นเถอะ แบบสบายๆวันนั้นวันสบายๆเนาะค่ะเนาะ คือเพื่อนๆมีแต่ความโชคดีค่ะเอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงสบายใจสบายกายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีแต่ความสุขพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ